สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ในเกม One Block ครับ ซึ่งเป้าหมายวันนี้คือทองนะครับ เริ่มมาก็บอกเป้าหมาย ซึ่งวันนี้ผมจะใช้ที่ขุดเพชร ใช่ครับที่ขุดเพชร ซึ่งผมต้องคราฟเอง เอา เพชร3ก้อน มาทำให้เป็น pickaxe ครับทุกคน เข้าใจไหม เข้าใจไหมทุกคน ตอนนี้ตอนเข้าเลย ตอนนี้เราเข้ามาแล้วทุกคน อ่าฮะ ทุกคนครับ ซึ่งคลิปนี้ทุกคนพิมพ์ได้นะครับ คอมเมนต์ได้นะครับว่าทุกคนอยากให้ผมทำคลิป Roblox หรือว่า Minecraft นะครับ แต่ถ้าทำคลิป Roblox ก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อย ซึ่งเรากำลังเข้านะครับตัดตอนเข้าเลยนะ วันนี้เข้ามาแล้วทุกคน นี่นะครับ ตอนนี้ มีไก่ หมู วัว ครับอุปกรณ์ก่อนนะครับทุกคน <coughs> มีสติ๊ก10โอเคครับได้ อาจจะมีเสียงเข้านิดนึง ผมต้องระวังไม่ให้คลิปผมหลุด ผมต้องระวังไม่ให้คลิปผมหลุด ผมต้องพยายามไม่ให้คลิปของผมมันหลุด หมดหัวอาวุธ นี่เจอแล้ว นี่ได้แล้ว เรามาเริ่มขุดกันเลย เริ่มมาก็เจอฟักทอง เราใช้ที่ขุดเพชร ไปตลอดคลิปเลย เจอมาก็ใช้ เพื่อผมหาฟักทอง เป้าหมายวันนี้คือทอง ผมพูดอีกเพราะว่าทุกคนอาจจะจำไม่ได้อู้ได้เป็นก้อนแล้ว งั้นเอาแค่10 เม็ดละกัน เพราะว่าถ้าทองมันจะหามากเกินไปเดี๋ยวเจอทองก่อนทุกคน ไม่กี่นาทีมันก็จะเกิดเป็นทองเหมือนเดิมนะ ทอง2 เม็ดนะทุกคน เสียงเข้า นะฮะ เป้าหมายคือทองนะทุกคน ถ้า นาทีเจอทองก็ นะ ตอนนี้ก็ ตัดอะไรนะเราเรียกว่า1 ชั่วโมง อีก1 ชั่วโมง อีกแค่1 ชั่วโมง มาเยอะเทล่า ทำไมลาพิลาซูรี่มันเยอะจังเนี่ย ทุกคนครับ ตอนนี้ผมไม่เจอเพชรกับ ทองเลยผมเจอแค่ลาพิลาซูรี่ เนี่ย เดี๋ยวผมเอาให้ดูว่าลาพิลาซูรี่ผมมันเยอะแค่ไหน ดูมันให้ลาพิลาซูรี่ ดูมันทำ ดูมันทำ มีทองอยู่แล้ว2 ก้อน เกมให้ลาพิลาซูรี่ผมรัวๆเลยทุกคน มันจะให้ผมไป enchant ของหรือไง แล้วมันหารู้หรือไม่ว่าผมยังไม่มี obsidian เกมมันรู้ไหมว่าผมยังไม่มี obsidian ผมยังทำไม่ได้ ทำ โรงน้ำไม่จำกัดนะทุกคน น้ำไม่จำกัด น้ำไม่จำกัด อยู่ทุกที่บนโลก น้ำไม่จำกัดมีทุกที่บนโลก สอเอียงงอขอเอาเขาไม้โท ปลูกต้นไม้ เจ้าปลูกต้นไม้ตรงนี้ แล้วก็ มีบล็อกดินไหมเนี่ย อ๋อ มีพอดีเลย 64 ปลูกต้นไม้ตรงนี้ ไปดูช่อง แมวดำทอดอ่ะ search คำว่าแมวดำทอด ถ้าติดตามอยู่แล้วก็ รู้ไว้ด้วยว่าเขาจะทำคลิปสั้นอย่างเดียว แบบ โอเค เอานิ้วเล็กๆกดไปที่ปุ่มติดตาม ถ้ายังไม่ได้ ก็ ทุกคนเลยมา1 นาที สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ ทุกคน